เอ๋ ว่าไงจ๊ะอีกาแฟ ยี่สิบสามกูจะไปเปิดกาแฟสาขาสระบุรีอีสานนัดไต่ถังนะก็จะไปไต่ถังโชว์ร้านกาแฟก่อนและวันนั้นนั่นแหละก็ท่านเปาจะสั่งว่าวันไหนให้เจ้าของร้านกาแฟประกันตัวจ้าอีดอกไม่ได้บอกว่าอีกาแฟต้องประกันตัววันนั้นมึงอย่าแถสิแถจนหัวนมหลุดแล้วนั่นโอ้ตายแล้วเฟอร์นิเจอร์ปลอมทั้งตัวเจ้าของร้านเฮียอะไรอีดอกอีแถไหนว่าไม่โดนคดีไงจ้าอีเจ้าของร้านกาแฟและตอแหลดอกทองไม่ต้องรีบมานะจ๊ะยี่สิบสามเป็นหน้าที่ของโจทก์เขาค่ะนะก็เหมือนเวลาคนอื่นเป็นโจทก์อ่ะอึ่งเขายังไม่ไปเลยรอศาลสั่งประทับรับฟ้องก็นัดหน้าค่ะอีดอกไม่เกินสิงหาหรอกจ้านะอีเจ้าของร้านกาแฟมึงได้หิ้วถุงกาแฟทงเทงทงเทงมาแน่สระบุรีไม่ได้มีใบเดียวด้วยเนาะเออเออนกยักษ์ตัวที่สามก็ที่สระบุรีแล้วจ้ะแล้วแล้วยี่สิบสี่นะจ๊ะได้ข่าวว่าโจทก์น่ะเขาไต่ถังไปแล้วแล้วอีร้านกาแฟที่จะไปเปิดอ่ะเออไม่ใช่ของมึงได้ไงจ๊ะบอกว่าไม่ใช่เจ้าของร้านกาแฟได้ไงก็มึงส่งเลยค่ะวิ่งหีแหกขึ้นไปแหกแหกแหกขอเลี่ยนนี่คะขอขึ้นบันไดเลี่ยนท่านก็ให้เลี่ยนแล้วแล้วบอกยี่สิบสี่นะจะถามอะไรโจทย์ก็ถามแล้วจะได้สั่งประทับรับฟ้องวันนั้นเลยจ้ะเอาเป็นว่าวันที่ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่มันจะรู้ว่าวันนัดให้อีร้านกาแฟนมยันทงเทงอีปอมทั้งตัวนั่นแหละเอออีเจ้าของกาแฟที่ปลอมตั้งแต่ผงกาแฟยันนมสดนมข้นหวานตามนมบูดน่ะจะได้ประกันตัวตอนไหนตอนนี้มึงก็เลยตอหลดตอแหลดอกทองกันไงโธ่พวก เอฟ ซี ควายๆก็โง่มึงอย่ามาแถสิคะกูไม่ได้เคยบอกว่าประกันตัววันนั้นนะจ๊ะอีดอกกูบอกว่าเจ้าของร้านกาแฟเนี่ยจะรู้ในวันที่ยี่สิบสามกูเนี่ยจะประกาศเองว่าท่านเปาบุญจิ้นสั่งให้เจ้าของร้านกาแฟที่มาซื้อสาขาย่อยเนี่ยที่สระบุรีเนี่ยต้องใช้เงินประกันเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่แล้วไม่มานั่นแหละหมายจบตัวอีดอกจะเป็นไม่รู้เมื่อก่อนไหนบอกว่าเอ้ยอึ่งนะคะอึ่งต้องมาเที่ยวทะเลแล้วก็นะไต่ถังไปเป็นไงคะไต่ถังไปก็มีใครไม่รู้เบิกความเท็จไงว่าโอ้ยอีหน้าศัลยกรรมนะคะกับอีหน้าใส่แว่นคนละตัวกันนะคะเขาเรียกว่าเบิกความเท็จนะอีดอกอืมโถโถโถ แล้ว <coughs> พอนะก็อีดอกมันไปนะอีอึ่งเขาก็ไม่ได้ไปไต่ถังไงนั่นเขาเรียกว่านัดไต่สวนไงจ๊ะอีดอกอีโง่อีกาแฟอีนมบูดยี่สิบสามเนี่ยสระบุรีคือนัดไต่ถังค่ะเพราะมีใครไม่รู้ดอกทองไปขอเลื่อนไงตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดเมษาจำได้ไหมเอ่ยยี่สิบเอ็ดเมษาเสียเงินให้ให้กูรูมาเลื่อนไงจ๊ะอย่าตอแหลดอกทองสิจ๊ะเออหลอกเอาเงิน เอฟ ซี มาอยู่ค่าใช้จ่ายให้มาเลื่อนไงเลื่อนจากยี่สิบเอ็ดเมษาเป็นยี่สิบสามมิถุนาไงอีดอกไม่งั้นไต่ถังตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดป่านนี้มึงต้องประกันตัวแล้วอีดอกอืม เพราะฉะนั้นนะก็นัดไต่ถังยี่สิบเอ็ดเลื่อนมายี่สิบสามมิถุนายนไต่ถังยี่สิบสามมิถุนายนค่ะแล้ววันนั้นน่ะกูมั่นใจ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเปอร์เซ็นต์ว่าท่านเปาบุญจิ้นจะประทับรับฟ้อง และก็บอกว่าวันที่เท่านี้นะทนายของจำเลยมาไหมให้นำจำเลยมาประกันตัวถ้าจำเลยไม่มาประกันตัวก็จะออกหมายจบเออแล้ววันที่ยี่สิบสี่โจทก์เขาก็ไปตลิ่งชันเพราะเขาไต่สวนมาแล้วค่ะก็มีไม่รู้จำเลยอ่ะส่งใครมาขอเลื่อนแต่ท่านเปาบอกว่าให้เลื่อนแต่ทนายจำเลยทนายจำเลยจะไปถามค้านไปถามยี่สิบสี่ไงกูก็ต้องโจทก์ก็ต้องไปเห็นไหมล่ะโจทก์ก็ต้องไปให้ทนายจำเลยถามค้านไงแล้ววันนั้นก็คิดว่าศาลท่านเปาบุญจิ้น ท่านเปาบุญจิ้นก็จะสั่งให้ทนายจำเลยวันนี้จำเลยไม่มาเหรอยี่สิบสี่เนี่ยจำเลยคราวหน้านะมานัดประกันตัวรับรองว่ากูจะบอกให้ศาลว่านัดคนละวันคนละเดย์นั้นจะได้ขับรถมาเที่ยวบ่อยๆไงนะระวังทองปลอมหลุดระวังนมปลอมเบี้ยวนะคะเฮ้ยได้ข่าวว่าจะมาลีมูซีนเหรอจ๊ะโอ้ยจะเปิดหน้ามาเลยเหรอจ๊ะไม่ต้องรีบเปิดก็ได้ค่อยมาเปิดบนศาลไทยฟงนะจ๊ะอีเจ้าของร้านกาแฟปลอมปลอมปลอมเป็นไงชัดเจนไหมคนอย่างอ่าป้าปอยเนี่ยเขาพูดอะไรเขาเล่านิทานอะไรเขาชัดเจนค่ะแต่พวกมึงโง่เองฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดียดนะตื่นเต้นมากเหรอจ๊ะว่ายี่สิบสามยี่สิบสี่กูไม่ไปก็มึงไม่ต้องแหกหีมาค่ะเพราะมึงส่งผู้รู้มาแทนส่งคนอื่นมาแทนมาฟังเขาเรียกมาฟังแต่หลังจากยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มิถุนาศาลประทับรับฟ้องสองศาลคือตลิ่งชันและสระบุรีอีเจ้าของร้านกาแฟต้องมาจ้ะนะต้องเปิดหน้าอยู่แล้วจ้ะนะคะปิดนมด้วยนะอย่าแหกหีเปิดนมปลอมโชว์มาแล้วก็หีเหมือนกันเดี๋ยวมันเหม็นหึงจ้ะ <laughs> ชัดเจนไหมจ๊ะนี่พูดชัดเจนนะพูดกับพวกกะหรี่หรือว่าพวกขายหีนี่ก็ลำบากนิดนึงเนาะอธิบายอะไรก็ไม่เข้าใจข้อกฎหมายบางทีก็เล่านิทานจนเหนื่อยนะไอหัวล้านนะเหมือนกันด่าจนคนพ่อคนแม่ตายไอสัตว์เดี๋ยวมึงว่ามึงตายคาไรหิวเงินมากสินะตอนนี้ไอพวกอัปปีจังไรก็โยนไปนะคะประกาศนะคะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี่ค่ะโจทก์ไต่สวนมูลฟ้องและรับฟังคำว่าศาลประทับรับฟ้องจำเลยเจ้าของร้านกาแฟวันไหนชัดเจนเนาะแล้วก็ตลิ่งชันเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นอีเจ้าของกาแฟยังมีเวลาแหกหีแถกแถได้อีกยังตอหลดตอแหลได้อยู่นะคะยังหลอกลวงได้อยู่นะเออยังทำคอนเทนต์ได้อยู่ตอหลดตอแหลว่าไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวใบที่สามนะคะก็ประมาณมกรกฎาจะไปนะคะก็ค่อยๆไต่ค่ะให้ใบนี้ก่อนตัดสินก่อนติดคุกก่อนก็ไปเบิกตัวจำเลยต่อไงคะสนุกดีออกใช่ไหมจ๊ะโอเคค่ะจบการเล่านิทานนะคะเรื่องเจ้าของร้านกาแฟ ผู้ที่ตกเป็นจำเลยนะจ๊ะสองสาขาคือสาขาสระบุรีและสาขาตลิ่งชันชัดเจนนะคะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี้เป็นหน้าที่ของโจทก์กับศาลค่ะส่วนจำเลยเตรียมเงินประกันตัวนะคะนัดต่อไปจากยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สองศาลคือหน้าที่ของจำเลยเจ้าของร้านกาแฟจ้าชัดเจนนะจ๊ะ เอฟ ซี ควายควายหรือว่า เอฟ ซี ที่ไม่ควายของอีกาแฟทั้งหลายอ่ะควายทั้งคู่อีกาแฟก็โง่โง่นะปลอมทั้งตัวแล้วยังโง่อีกสมองไม่มีเพราะว่าใช้หีเยอะหรือเปล่าจ้าแม่นางกาแฟ จบข่าวนะจ๊ะนะ จัดมาอีกจ้ะจัดมานะจ๊ะเดี๋ยวจะเล่านิทานใหม่นะคะ ก็จบนิทานก่อนนอนคืนนี้ ทั้งหมดนี้คือนิทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านกาแฟ หรือว่าอึ่งหรือว่าป้าปงป้าปอยนี่เป็นตัวละครที่สมมติฐานขึ้นนะคะ ไม่มีอยู่จริงค่ะนะคะ ถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องก็กลับไปฟังต้นนะอีพวกควายควายนะขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญที่เข้ามาและรับรู้อยู่แล้วว่ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยโจทย์เขาไปไต่สวน แล้วก็ไปฟังว่าท่านเปาจะสั่งเมื่อไหร่นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ